โอ้ยไม่ละภาพปล่อยตัวไปนั่นมันมีฝุ่นมันมีฝุ่น
สวัสดีครับ มาเบิ่งฝนตก
ยายจะเอาไปเฮ็ดหยังมันมีฝุ่นเอาเรื่องนั่นเองเรื่องนั่นเรื่องนั่น
ชุ่มฉ่ำยามเย็น สำบายดีสวัสดีครับเบ้าใจครับ ลูกสาวกำลังมาตาเอ็ดงาน ฝนก็ตก มีแนวเฮ็ดก็ มาส่องฝนให้เบิ่งครับ ถ้าเล่นซื่อๆบ่มีแนวเฮ็ด เอ้าเอาผ้าห่มมามาหยังอะลูก หึ
เอาก็ได้ไปส่งงาน
บ่ได้ไป
ฟ้าก็ดูเถอะล่ะ
กำลังสินอนเว้นล่ะเห็นฝนตกก็เลย ว่าสิไปส่งงานเลยบ่ได้ไปครับ เนาะ ว่าสิเร่งงานไปส่งงานมันงานบ่แล้วก็เลยบ่ได้ไปก็เลยเบิ่งเอ่อบรรยากาศฝนตก บ่ได้เร่งงานแล้วก็ ก็เลยผ่อนคลายจักหน่อยก็เลยไลฟ์สด แม่บ่าวใจ
ไป บอกโอ้ย
บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะมันบ่มีเวลาบ่ บ่บ่เหมาะปานใดเนาะในในเมืองบ่มีแนวสิเฮ็ด ออโต้มาพี่ เฮ้ย มาพี่มาสวัสดีผู้ชมเนี่ย สวัสดีครับนั่นเร็วตัดผมใหม่แล้วมารอบ่บ่เบิ่งกันน่ะ ไอ้ แมว
ตา
ครับ
ลูกเมียอยู่
ฮะ
ตาลูกเมีย
เจ้าเป็นหยังน่ะ
ตาอยู่เป็นเมียว
สวัสดีครับเจ้าแม่ สวัสดีครับ
ไอ้มันตกเป็นเมียวค่ะ
โตเรียนเฮ็ดแมวติครับ
ตา
หือ
ลูกเมียวอยู่
ไส
จับเมียวอยู่
แมวอยู่ไส
นี่
นี่บ่แมว
จับเมียวอยู่
จับเบิ่งแมวกันนะ แมว แมว อืม โอ้ยลากผ้าห่มหมูมาหยังเด่น ไปเอาเข้าบ้านไปลูกไป
มันไม่หางอ่ะ
เออมีหางนำหมดละ
ว้าย
ไปไปไปเอาผ้าห่มเข้าบ้านเด้อ โอ้ยจะมาหกแสะหึ มาหกแสะโอ้ยพุ่นน่ะมองเล่นน่ะ ปิดบ้านปิดบ้าน
นี่ต้องเปิดไฟก่อน
พุ่นน่ะรถอะ เห็นอยู่จั่งซี้ล่ะ อย่าไปกวนยายให้ยายนอน อืม
ไม่เป้า
หือ
ไม่เป้า ไม่เป้า
มันก็สะ เล่นของ ว่าแต่แนวเดียว หก หกปานหยังพุ่น สาดทรายยายยาง <laughs> มันรถ นี่ตำรวจต่อยๆเต็มกล่องอยู่ แล้วรถอะไรมาครับ
มีรถตำรวจ
ไหน
นี่ ตำรวจนี้
รถอะไรมาให้ผู้ชมดูหน่อยสิ มาให้ตาใจดูหน่อยสิเร็ว
ว้า
รถเฮียนมีแต่รถอะครับเต็มบางอย่างอยู่นั่น จอดอยู่ทั่วรถ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย
เอ๊ะ
หือ
ใช้เมียอยู่
ไอ้ใช้แมว
เมียเพชรนี่
มันเบิ่งหน้าแมวกันน่ะ หน้าแมวมาเบิ่งกันน่ะ
น้ำไม่ได้ตรงนี้
<laughs>
แม่เนี่ย ยาเลิกกินแล้วนะ ยา
ครับ
มีเงินหัวก็
อือๆๆๆๆ <chuckles> อืออือ
ตา
ครับ ฝนบ่เซาง่ายดอกมื้อนี้ ขอบคุณบ่าวใจหลายๆเด้อครับเด้อพักผ่อนซะเด้อครับนอนเว็นนอนนั่นซะ ก็มาขึ้นมาไลฟ์เล่นซื่อๆดอก บ่มีเวียก เอามาพี่ลูกมาพี่มาพี่
พี่เป่าพี่เป่า
โอ้ยเล่นผีเป่าครับเล่นผีเป่ากับแมวน้อย เบิ่งดูมีบักหลาบ่นะหั่น เปิดหน้าเบิ่งดู เห็นบ่ สวัสดีดูสวัสดีออโต้ดูสวัสดีครับ <chuckles> ไส อืมนั่น แม่นออโต้อยู่บ่อยู่ในหั้น
ฟังมาอยู่
หือ โอ้ มาร้องเพลงชาติไทยสู่กันฟังเด้อ
ดู
เป็นประชารัฐ ร้องตอบกัน เป็นประชารัฐบ่ล่ะร้องต่อเร็ว
ประเทศไทยรวมมาเยอะชายใจเยอะเยอะ
เป็นประชารัฐ
มันไข่มันไก่ทุกส่วน
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
ด้วยแค่ดวงไม้
รักสามัคคี
ใจที่รักสมุทร
แต่ถึงรบไม่ขลาด
เด็กยากาใครไม่บังให้ของที
สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพี
การเลือกประเทศไทย
ทวีมีชัย
จะอยู่
โอ้ ขอบคุณมากขอบคุณครับ สวัสดีบุญย่าย่าย่าสีมาเลยย่าสีสวัสดีย่าสีก่อนครับ โอ้คนขี้ดื้อ <chuckles>
มหาจามงบอกอตุอตุโมหัสสะเลยอตุใจได้
เป็นหยังจั่งใจร้าย
ใจได้อตุอตุเบอร์สอง
บ่ชอบหยัง
ไม่ชอบตา
บ่ชอบก็ช่าง
ไม่ชอบไข่ชาไปหามีเหมือนลูกว่า
ไปโลด
ตาหาตัว
ครับ
ใช่ ว่าหัวแตกเลย
เอาลุกขึ้นมา เอารถมาเบิ่งดูรถบักหลามีหลายยี่ห้อยี่ห้อหยังแหน่
รถเบนซ์นำ
รถเบนซ์นำบ่ อ่าคันเหลืองๆจอดอยู่นี่รถหยังนี่
รถโฟล์
รถอะไรนะ
รถโฟล์
Volkswagen
รถโฟล์วาเกน นั่นเชฟโรเล็กอยู่ใต้อยู่ใต้นั้นชนกันไปเร็ว
เหรอ
ขอป้า
อ่ะ
ขอป้ากันเถอะ ขอบคุณครับ เจ ทงด่ากันเลย อ้าว เกิด
ร้องเพลงอีกแหน่เร็ว
เธอใจว่ามันเนี่ยชาติใจ เป็นพระเจ้าและของใครมันขึ้น หลวมันลงกองไว้อยากจะมนรวยจะล่วงไหม แล้วเข้ามา ใจที่รักกระบอก เนี่ยต้องรักไม่ขายเจ็บกระกาใครไม่มึงให้กูที ถ้าเราเลือกกูยาเป็นชายเจ๊เขาเลือกก็เจอใจใจก็วิ่งไม่ใช่ชายโย
เก่งมาก
ตา มึงนี่แล้วมันเหมือนก็เดียวกว่า
เลี้ยวขวานั่นแหล้วบ่เลี้ยวขวาสิให้มันไปเลี้ยวไสเนาะ เออครับตัวเฮ็ดงานก็เลย รกๆหั้นล่ะ <laughs> นั่งเฮ็ดงานอยู่หั้นก็เลยลุกลงมาพักเซาเมื่อย
ตาหาตัวเนี่ย หาตัวเนี่ย ตา
ครับ
หาตัวเนี่ย หาตัวปากปิงเนี่ย
โอ้ย
ตาหาตัวเนี่ย
ไสล่ะโต๊ะปากปิ่งไปไส ออกมา
แล้วแล้ว
มาร้องเพลงเร็วร้องเพลงไอ้ ร้องเพลงหยัง
นี่ หลงรักเธอขอแล้ว
เออลุกขึ้นมาร้องลุกขึ้นมาร้องดีๆแล้วแล้วเต้นนำเด้อ เอาเต้นให้เบิ่งพร้อมเด้อคนเก่ง อ่ะ เอาหลงรักเธอเข้าแล้วเร็ว
ว้าว
บ่จั่งใดนี่เพิ่นท่าเบิ่งอยู่นี่
ไหน
ตาใจ ตาใจก็ได้อ่อนสีท่าเบิ่งอยู่นี่
โบ
เอามาลาร้องเพลงให้ฟังแหน่ ดึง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 เร็ว ดึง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 
แม่ แม่ แม่
เอาหลงรักเธอเข้าแล้วเร็ว คันเขาตื่นนี่บ่มีทางว่าเรือนสิแปลนดอกครับเขาก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะ เล่นไปพอปานนี้ล่ะ
แม่
ร้องให้ฟังแหน่วะเอาลุกขึ้นเต้นก็ได้
แม่
โอ้ฝนทางนอกก็ ไคแหน่ลงแล้วเย็นลงแหน่แล้วเนาะ
มองกับบ้ามาจอด
หือ
บ้าจอด
เด้อสิไปนั่งเฮ็ดงานต่อเด้อก่อนเด้อครับเป่าใจ
กระบะมัน บ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาแวะมาชม
ไม่ต้องคุยหลายๆอ่ะ
ก็สิ ไปเฮ็ดงานต่อแล้ว <laughs> ปล่อยออโต้อยู่นี่ผู้เดียว
ไม่ต้อง อืมไม่ต้อง
ขอบคุณหลายๆขอบคุณแม่อ่อนศรีเด้อขอบคุณบ่าวใจเด้อครับ
ไม่ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อย
แม่นหยัง
ไม่ต้องปล่อยตัวตัวมันไม่พายุ
อ่าโอเคครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องสวัสดีครับ
สวัสดีผู้ชมนะลูก บ๊ายบายนำ
บ บ
หอมบ่จั่งใด
บตัวไม่อยาก บ ไม่อยากไปบายตัว ก็อยากอยากให้คุณผู้ชม ตัวไม่อยากไม่อยากเอา ภาษาอังกฤษ ตัวมันไม่พายุบ่เอาดิ ตัวอยากเอา
ขอบพระคุณทุกท่านทุกการรับชมนะครับ
ไม่เขา
แล้วมาเจอออโต้กันใหม่นะครับออโต้กำลังทำรถให้เพื่อนๆดูนะครับ
ไม่ไม่ไม่
อ่าไม่ลงก็ได้อ่ะดูไปก่อน ว้าวรถอะไรล่ะลูก
ไม่ตำรวจ
รถตำรวจ
ตำรวจเหยียบอะไรอ่ะ
ตำรวจเหยียบเลขห้า
นี่แล้วก็จอดถือของ
อืม ออโต้มาเจอกับออโต้ใหม่นะครับวันนี้ออโต้วันนี้คุณตาจะทำงานก่อนให้ออโต้เล่นอยู่คนเดียวครับ
ไม่ อยากเล่นต่อ
เอาเล่นก็เล่นสิลูกเดี๋ยวตาจะวางเครื่องเฉย
ไม่ ดูที่
ๆไหน
นี่
โอ้ รถเยอะแยะเลยนะ มีรถยี่ห้ออะไรมั่งอะลูกชี้สิ
อีชิชู
คันนี้ชื่ออะไร
เบน
อ๋อเบนซ์
อีชิชู
อีซู อีซูไฮแลนเดอร์เหรอ
อันนี้อีชูโมเอฟ
อีซูมูเอ็ก
อันนี้ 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 เอาติ๊ก
โอเอาติด
อันนี้ไอ ฮอนด้า มิซูบิชิไททัน
มิตซูบิชิไททัน
อันนี้อันนี้ วาเกน
โวล์คสวาเกน
อันนี้ ฟอร์จูเนอร์
ฟอร์จูเนอร์โอ้โหมีแต่รถแพงๆทั้งนั้นนะครับ
อีซู
อีซูซุด้วยโอ้
ปิดหน้าไว้เลย
หืม
ปิดหน้าไว้เลย
ถึงหน้าไว้เลยเหรอ
ปิดหน้าไว้เลย
<laughs> ว้า อืมพอก่อนพอก่อนลูก อืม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  โอ้ยบ่จะอยู่ดีดอกพี่น้องเลย อืม
เออ
อืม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 
ปากพี่จะเป็นจักคำบ่
อืม
ปากที่เป็นบ่ บ่เป็น
อ๋อ
โอ้
ว้าตัดผมใหม่มารอรอเลยครับโอ้
คิ้วมันขึ้นได้น้ำ
เพิ่นไหน ที่คิวบ่
คิ้วมันขึ้นได้น้ำ
อ้า เหรอเฮ็ดเพิ่งกันนะ
นี่ก็คิ้วมันขึ้นได้น้ำ
ที่
แม่งเดี๋ยวดูเห็นมัน
เคยเห็นไหมเห็นไหม
มันมีคิ้ว มันมีคิ้วมันมีคิ้วเว้น
เห็นคือตาดูเห็นคือตาดู หลงรักเธอเข้าแล้วนะให้ยอดยายี ดึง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 
นี่ไงรถเบนซ์
โอ้ไหนอะรถเบนซ์
นี่
โอ้ รถดับเพลิง
รถดับเพลิงเบนซ์
ลอยลงครับลอยลง